ซเรย์เนาะ
เอ็กซเรย์มา
เอ็กซเรย์กระดูกข้อไหนนะ
สี่กับห้า
สี่กับห้าโอเค
สี่กับห้า มีมีหมอนรองมา
ครับ ครับ
โดนเส้นประสาท
โอเค
แต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะโอเค
ประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคแล้วอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่มกรา
อืม
ตอนต้นเดือน
ครับ
ใช่ไหมครับนี่มาเป็นนี่มาประมาณเดือนเศษๆก็มีการได้มีการไปกายภาพมาแล้วมั่ง
โอเค อ่าอ่าอ่า
ช่วงหลังนี้ช่วงหลังนี้ดีขึ้น
โอเค
อาการปวดอาการปวดน้อยลงแต่มันจะชา
ครับ โอเคครับ ยังเหลือชาเนาะ
ชา
โอเคครับชาแนวนี้เนาะ
ตอนตอนเช้าตอนเช้าตื่นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนลุกจากเตียงเนี่ยมันจะจืดเลยชา
อ่าโอเค
แล้วมันก็จะปวดช่วงนี้แต่แต่ปวดไม่มาก
ครับ โอเค
ปวดประเภทแบบพอทนได้
ครับ
แล้วผมไม่ได้ทานยาแก้ปวดมามาหลายวันแล้ว
โอเคสเกลความปวดอยู่ที่เท่าไหร่ เต็มสิบ
ไม่เกินสี่ชาก็พอประมาณแต่เป็นเป็นหายหาย
พอประมาณ อ่าโอเค
เพราะว่าตอนที่ตอนผมคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกให้ผมยืดตัวบ่อยๆผมผมก็ยืดทุกวันเลยครับพยายามยืดพยายามยืด
บางๆครับ อ่าอ่าครับ โอเคดีดีแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมเวลายืดดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
ทุกทีมันจะชาตอนไหนนะที่ไปที่ส้นอ่ะ
เวลานั่งแล้วลุกก้าวลงไป
อ๋ออ่ะลองดูเรา อย่างนี้ไม่น่าจะรู้สึกแล้วล่ะเพราะเรากดไปละใช่ไหมไม่ไม่รู้สึกชาเนาะ
มันไม่มีความชา
เออ สบายขึ้นเนาะ มาอัปเดตอาการก่อนพอทำไปครั้งที่แล้วอาการมันยังไงนะ อาการปวดกับชาที่สะโพกมันดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
มันลดมันจะค่อยๆลดลง
อ๋อ
จะระบม
เออ
เป็นอาทิตย์อะครับ
อ่าแล้วพอระบมหายนี่ความปวดมันดีขึ้นเลยเหรอ
ความปวดก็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 ลดลงไปลดลดลงตามไป
ลดลงไป ลดลงไปตามเนาะ
ลดลงตามไป
ก็คือแล้วก็ความร้าวจากสะโพกร้าวลงขาก็ไม่มีละหายไปเลยเนาะ
ไม่มี ไม่มี ครับ
ของเรานี่ก็คือเพิ่งเป็นแล้วเราก็มาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยก็เลยหลุดเร็วเนาะ
อ่า
ก็เลยของเราถือว่าหลุดเร็วนะเพราะจากปวดชาที่สะโพก
ก็จากนั้นเริ่มเป็นก็ประมาณเดือนเดือนครึ่ง
ก็ดีขึ้นไปเลย เดือนครึ่งมาเสร็จก็เบาไปเลยเนาะเหลือแค่ส้นเนาะวันนี้เนาะอ่ะอย่างไอตอนนี้เรารู้สึกว่าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ครับ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
กว่าแปดสิบแล้วเนาะโอ้ดีละเหลือ
น่าจะเป็นได้ได้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือ เหลือแค่ส้นนิดเดียวเนาะ
ครับ
อ่ะดีแล้วครับนะสู้ต่อ <laughs>